ก่อนบ่
สบายดีป่าลุงพอๆกับซ่อง พอกับซ่องน้องมิตรป่าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่มากินข้าวป่าลุงเอ้ย กับน้องแพทโซ
มา
โซน้อง
เขานี่ก็ได้นี่นี่นี่
อืม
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 ใช่ต้องไปนะ
สบายดีป่าลุงกินข้าวกันเด้อป่าลุงเด้อสบายดีพ่อแม่ด้วยลูกละ สบายดีพ่อแม่ก่อนจังจะกินข้าวคันท่านบ่ได้กินข้าวได้ สบายดีพ่อแม่ก่อนเด้อ มากินข้าวเด้อมากินข้าวได้ขนาดนี้ นั่งดีๆนั่งดีๆสบายดีพ่อแม่ นบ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 ก่อน นบก่อนนบก่อนนบก่อน นบก่อน
ต้องละ
วาย
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดีเอฟซี
วาย เห็นเห็นของแล้วเขา
ทุกท่านพ่อพ่อกับซองน้องมิตรลงเลย
แม่ตัวห้อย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 
กินข้าวเที่ยงแซ่บๆเด้อ กินอิ่มๆเด้อน้องมัดเอ้ยมานี่ผู้สาวบ่ได้อยู่ ใกล้ได้อยู่คนละพา
กินข้าวนำกันเด้อปะลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาเอ้ยบัวพันธุ์เด้อ
แม่น มาเด้อกินข้าวน้ำนองน้ำนุ่งเด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำร้านเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ แซ่บๆว่าซั่นลาบปลานิล ลาบซอยปลานิล แม่นลาบสด
อันนี้คุย
สุกแล้วแหละห้าขัวแล้ว ป้าทางนี้อะ อือฮึ
สวัสดีปะลุง
สบายด
สวัสดีปะลุง
ี
แอดอนแล้วก็สะออนสะวอนสวัสดี
วันนี้บอมอนคือกินข้าวอิ่มแล้วลุงคนละพา
เป็นอะไรกับโลป่ะคืออะไร
เก้าสิบบาท
แล้วเอ็มเอ็มนะติบเข่าเข่ามันอย่างนี้ยังไง
ปฏิบัติ จากกัน
สามสิบพันเงินกีบ
โอ้ยเขาบ่อึดได้นี่นะเขา
อืม อันอยู่ใน
เข้า
นี่แต่ว่าสิอิ่มไปข้าวเบิด
ทางเฮือนในปุ้ยนะ
อ่า
ก่อนวะ
ถามเมื่อก่อนกันยาก
แม่น
มันมีอยู่บ่ป่านจะมาจากโล
มีมีมี
จะมาโล
สาม
อืม
ร้อยอย่างนี้ร้อย
มาเด้อมาเด้อไปลุงกินข้าวน้ำกันเด้อ ยายดอนแล้วก็มาเก็บข้าวซอยแม่ต้ามานี่ ลาบปลานินสู่
นี่
บอกแม่
กิน
เขาไปป้า
ให้แม่มาซื้อ
ลาบซอยปลานิน
สองโล
แม่น
ให้แม่มาซื้อจากโลสองโลมา
อ้าวพี่ คนงานบ่อยากเข้าในไหลออก
แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ อ้าวคนงามบ่อยากเข้าว่ะซะ
ว่าว่าว่าพื้นได้บ้านหรือบ่เขาว่าจัง ก็เลยสิให้ออกแค่ก่อนนะ
<laughs>
ออกก็ออกก็ไม่แห้งแล้วแต่แรง
น้องแก้มมาเกี่ยวข้าวซอยกับน้องมอสกับสาวออนแล้วก็ สาวอนสาวดี ยายดอนบ่าวลาตี ก็หลายคนเติบลงเลย จังไรจังหายฮอดบ่จักซิบเนาะ อืม
หอดเนาะ
ฮอดดูดอกสิบสิบไป ไปโซกมาอยู่น้ำยาย มาอยู่น้ำยายทวดบ่โซก อืมอยู่นะอามิดอามิดเพิ่นเอา แซ่บแซ่บลุงเอ้ยแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ ลาบปลานินลาบซอยปลานินแซ่บแซ่บ ตอนนี้กับแพ้ก็อยากกินข้าวแห้งเนาะ แม่ต้ากับแม่ <coughs> แม่ต้ากับ อันบ่ฮู้ว่าอัน น้องเยี่ยมน้องมอดสิมาซอยไปดิ
แม่
แม่น แม่เพิ่น
แซ่บเลย
เพิ่นมาซอยแม่ต้าก็เลยไปซื้อปลานิลมาลาบสู่กินเนาะ
ลาบเป็นยิ่งแซ่บๆเลย
แม่นปกติแม่ต้าสิบ่อึดไก่กินบ่ลุง แต่ว่าปีนี้ไก่แม่ต้าบ่มีกินแล้วไก่แม่ต้าตายเบิด
ไก่มันก็
ตายยกคอกเลยบ่ลุงเอ้ยก็เลยบ่มีไก่กิน
แม่เอ้า
โซกแสบโห
เห็นเลยมันมาต้มบ่
อืม
เพิ่นเอาเข่าให้อ้าปากอีไดโห
มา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 สวัสดีพ่อแม่ก่อนเลย สวัสดีพ่อแม่กินข้าวน้ำโชคเด้
อามิดสอนหลาน
งามใช่ปะ งามใช่ปะ อืม
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันแซ่บๆปะลุงเอ้ย
อืม
อืม
อ่า
โอ้ยโศกแสบโศกน้อย
อ่า เป็นได้ปะนี่เลยอืม
ปาดมาพี่ลูกมาเด้อแม่มา หาแม่กินข้าวมา
อืม
มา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 
อยู่ในแม่ไหนเด้อ
ใหญ่มาหาแม่กินข้าวมา โอ้ยแสบแท้นี่
อุ้ย
นี่ดาวดาวแสบแท้นี่ แสบแท้นี่ยี่ดาวดาวบ่ลูก
เห็นได้ไหม
ยี่ดาวดาวยี่ดาวดาว
มันคนหิว
ไหน เขาบ่ได้เด็ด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 
แม่บอกขึ้นบ่แม่
เด็ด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  ฮะ
ยามากินดิยา
แม่หน่อยมาก่อนมามาหน่อยมา
กินหรอบ่
บ่อยาก
เอาไปหกโมงยังคนลายยัง
เอามามา เอาตัวน้ำกระซ้ำแม่แม่ไว้ไปตักใส่กิน กระซ้ำลาปัน
มาน้องเค้ก
มันที่ผมกินข้าวบ่
กินข้าวกับผักก่อน
อ่าบ่ว่าวแห้งบ่จักน้องกินนะ
เออ
เต็มโลแล้วนี่นะกินเขา
ผ้าขาวสองผ้าเลยไปเลย
บ่ได้บ่ได้ซื้อคืออยู่ตลาด
กินผ้าเดียวบ่ได้
นอนใจแค่นี้
หลายคน
ป้าเราซื้อให้ข่อยมาก่อนนี่ข่อยก็เต็มโลเนาะ
โลสหา
โลบักใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวน้องหมวงโลสหาเต็มโล
อืม เรามาพามาซื้อ
แต่ว่ามันไกลขาน้ำมันรถไป แม่น เขาค้างใส่อ่างไว้
ป้าน่ะมันกินง่ายๆกว่า
บอกเขาไปซื้อเนี่ยเขาค้างใส่อ่างไว้เด้อ
กินง่ายกว่าเป็ดกับไก่
อ่างก็ใหญ่อยู่นะ
มาเตี้ยมาเตี้ยเตี้ยเตี้ยเอามาคนละตัก
อืม กินปลาน่ะมันง่าย
เออให้เอ้ยวนตักเลยนะ ให้เอ้ยวนตัก เออ
ปลาน่ะกินง่าย สบาย
ตักไหนเอ้ยวน
ป้าโลดไปเลย
ส่ง เอาน้ำแข็งเอาเบิด
เอาซิป เอาซิปกัน
มาส่งไว้แหละปลา
อืมอันไม่ว่าน้ำแข็ง
อืมต่อสิบบาท
อืม อืม
อืมโลละเก้าสิบ
โลละเก้าสิบบาทอือหือ
แค่กว่าอยู่บ้านน้องหมวก อยู่บ้านน้องหมวกโลละแปดสิบ
แม่
โอ้ยก็อะไรได้จ้ะตรงไอ้โมใส่น้ำ
ตัวมาฮอด
อยู่น้องหมวกกับใจ
ตัวมาฮอดหน้าโมง
ผมว่าน้ำ
แม่นมันไกลเด้
บุญและสิบบาท
เลื่อนกันสิบบาทหนึ่ง
มันก็เอาไปนะสิบบาท
น้องหลวงว่าพี่
ผักกาดอัน
อืม
อันลูกใส่อันถุงอันนั้นมา
แต่น้ำมันสิบบาทบ่ฮอดนะ
มันจะทงแล้วก็มาได้
อ้าว
ไม่อันนี้นะ
นะ
เหนื่อยนะ
บ่ซุ่มน่ะยังอยู่ ซุ่มน่ะยังรู้ตักบ่รู้ตักบ่รู้
นั่งโน่นทั้งนั้น ทำบ่พ่อกับมา
ขวดเอาขวดเอา เอาบ่อยากพ่อปานใดเอามันสวยหน่อย
มาเอาสวยงาม
มาของว่าสิใหญ่สวยใหญ่มาพี่
อ๋อเนี่ยจะมาเหรอ
ก็สั่นกันใหญ่มาตี้แต่สวยหน่อยนะ
เนี่ย
ต้องสวยใหญ่ไว้
เป็นสี
ป้าก็เห็นมากินค่ะ
เอากินเลย
จงไม่หาแล้วแหละ
ไป
เจ้านั่นแหละ
บ่กินเลย
หมดแล้ว ไม่ได้
ปั่นเป็นอะไรเด้ยังไม่เห็นปั่น
ไปหลอกกินน้ำลัง
ว่าแบ่งไว้แล้วก็
แล้วลักษณะ
ได้ได้ขอกินน้ำลัง
เจ้า เจ้า
ท่านก็เอาสวย
มัมมัม
เอาสวยใหญ่ไว้ที่จะสั่ง
มาถาปั่นก้อนคำงานนอนหรอ
เนี่ยสวยเรา
นี่ว่า
มันยังนอนมาทางไพ่เลย
เออมา
ยำนอนหรอมันคือ
นี่ปั๊บ ปั๊บมานี่อ้าวปั๊บ
อืม ต้องใส่นะ
ไม่ร้อนนะจะมาขับพ่อเขา มา นี่ก็อิ่มนะไม่เอาดิ
เอามาอันนี้ได้ลูก
อิ่มไว
เฮ้ยมันยิ่งคุ้มอันนี้ก็กินข้าวบ่หลาย
เขาห้อน
มียันอ้วน
แห้งไว้ไข่
นั่นแหละเขาหนึ่งมือเศร้า
อิ่มไว ข้างนอก
เขาห่อนเบิด
เอ็มนี่ครับ
อ้าวหายกันกับบ่หลาย
เช้าป่ากับที่เขาไม่เดียวเลย
เขาโดนหุ่น
เขาเบิดเบิดทางไหนบ่
ลงเขาไว้ใช้
นี่นี่นี่มาเนี่ย
เรียนนักเลย
ลงมาทางเขียน
แล้ว
ว่าพูดติด
ไม่ได้
ไม่ไม่อะไร
ขย่ำแล้ว
มอดแบบโป๊บเลยว่ะอิ่มเลยบ่
มันยังบ่อิ่มนะปกติมันกินข้าวหลายนะ
สวัสดีพี่น้อง แม่เฒ่าเขามามันลูกเคยออก
เพื่อนตัวเอง
โอ้ย
อ้ายเลย
เว้าหยอกก็ลูกเขาได้หัว
ก็หยอกได้
แม่น ตกไปเด้อเขาทางเราแล้วที พ่อบ่น เอาข่าวนี่ว่อนนี่ข่าวนี่
กินน้ำเขานี่น่ะ
อืม
น้ำกินมันอีกวะ
เอาตอนนี้คือหัว
มึงเห็นเบิ่งในเจ้าหน้าที่ล่ะ น้องโซ่เบิ่งในน้องโซ่
เจ้าของคุณ
เก้า
ห้องนี่
หืม
กินของแรกนะคันว่าอย่างนี้เนาะ
เก้าสอง
เห็ดเห็ดตู้ไฮโซ ได้ไหมคะขันกันเลย เออ
เน็ตบ่แห้ง
ไฮโซติดหนีค่ะ แล้วก็
ลาบปลานิลแซ่บขนาดเพิ่งว่า เขาแห้งสิแซ่บ
อืม
ว่ากันแม่มาไปเอามาไว้เผาอยู่จากสองโต
คัน ขั้นเผาผัดมันนานอยู่กิน
แม่
มันบอก
เนี่ยไปใส่
กูไปเอาบ้าขึ้นมาน้ำลังหมูเกี่ยวเขาไหวมันเผาหมูเป็นหรอก
ชีพเลย
ไปกับไปหาเอื้อนเอาผู้ขายปลา
อืม
ผมจับจะส่งจับจะส่งมาแล้ว
เล่นอยู่เพื่อนหมู่ผู้ขายปลา
แล้วแล้ว
อืม
เรื่องเอาเรื่องเอาเจ้ามาหมดทางกับ
เออเห็นอะไร
แม่เจ้าเป็นไงเจ้า
กู
เนี่ยเจ้า
เดี๋ยวเอาเลย
เป็นยังไงเจ้า
สิบสามสิบบาท
ไปเลยมาในน้องเมฆก็จะได้ขอลาแล้วไปลงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ซ่องแม่ต้าแล้วก็ซ่องน้องเยี่ยมน้องมดน้ำเด้อขอบคุณน้องนาจ้า